สวัสดีจ้ะพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินในต่างแดนเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ย่าดาวที่ให้ดูเห็น ต้นหมากรากไม้ย่าดาวปลูกไว้นี่จ้ะปลูกไว้นี่ อันนี้คือ หอมใหญ่ที่ซื้อก็นี่จ้ะปลูกนี่ เอาปลูกไว้กินจ้ะ ก็ปลูกไปเรื่อยแก้เหงาได้พร้อมนี่ก็หว่านเม็ดไอ้ ผักบุ้งเด้ง ใช่เด้งอะไรเด้งจำไม่ได้อันนึง เบี้ยไอ้ผักกาดหินจักอันไหนนี่จ้ะพี่น้องนี่งอกแล้วโอ้งอกเลยไตใบไม้ยาดาวพร้อมเอาใบไม้ออกกันจ้ะขึ้นแหละ นี่พี่น้องขึ้นแล้วจ้ะ รดน้ำไม่ขึ้นมืดๆแล้วไม่เห็น อันนี้ปกไว้ให้มันจุ่มจ้ะ นี่ขึ้นแหละจักยิบจำไม่ได้เลยจ้ะว่าอันนี้จักยิบ อาจจะเป็นผักกาดเนาะ จ้ะกล้องบังหน่อยด้วยจ้ะพี่น้อง ย่าไม่ได้ใช้ขากล้องจ้ะจับเอา แล้วก็หัดใส่หูฟังดาจ้ะ เพราะบางทีลูกหลานอยู่บ้านก็เสียงดังก็ต้องใส่ไมค์เนาะ อันนี้ไปที่นี่ให้อันนี้มันขึ้น อาจจะไม่ค่อยถนัดพูดบางทีก็อย่าถือสากันเด้อจะฟังแบบปัจจุบันในพูดจ้ะ <laughs> หัดใส่หูฟังมันก็เป็นงี้แหละจ้ะ แล้วก็หัดถือด้วยมือเจ้าของดา ไม่ใช่ขากล้อง อันนี้คือผักบุ้งจ้ะพี่น้องผักบุ้งย่าหวานจ้ะ แต่ไอ้ หยอดให้มันนั่งห่างเพื่ออยากกินไอ้ เม็ดไอ้เบี้ยใหญ่มันก็ดูจะได้กินไหมจ้ะ เคยแต่เพาะไอ้เบี้ยน้อยเนาะปีนี้เพาะเบี้ยใหญ่ นี่ก็ผักบุ้งอีกถาดนึงจ้ะ อันนี้คือต้นไอ้เงินต้นทองย่าดาวใบเงินใบทองพี่น้องรู้ไหมจ้าว่าย่าดาวปลูกอะไร นี่จ้า ใครรู้ไหมจ้าคือต้นอะไร ลงไปดูเหงามันนะพี่น้องนะมามามาลุ้นกันลุ้นกัน ให้ดูก็กระถางก็คืออะไรเอ่ยนี่หัวเขาจ้ะ นี่ ติ๊กตอกติ๊กตอกพี่น้องทายถูกไหมจ้าว่าอะไรนี่อีกหน่อนึงนี่ อีกหน่อนึงจ้ะ อันนี้มัน รอยหัวไอ้ เผือกตายแล้วจ้ะ ย่าดาวปลูกของอะไรนะปลูกงามแต่ตอนน้อยๆยายคืนแล้วไม่งาม นี่ให้ดูอีกเบี้ยนึงจ้ะอันนึงก็ได้นี่นี่ น้องเห็นไหมอันนี้ชัดไหมจ้ะ รู้ไหมมีใครรู้ไหมเอ่ยด้วยไกลสิมันคืออะไร ใบก็หด ยอดมันพันไว้นี่ เด็ดเด็ดดูกลิ่นเขาจะหอม ในอดีตบ้านเราคนเฒ่าชอบเอามาใส่จิ้มส้มตำพี่น้อง ใครนึกออกยังนะ เดี๋ยวจะมาเฉลยทีหลังเด้อจ้ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดไปก่อน อันนี้คือหน่อไม้ฝรั่งออกดอกแล้วนี่ ตัดก้านมันไว้มันยาวหลาย เลยตัดทิ้งแล้วก็เหลือนี่ ที่อันนี้น่ะเนาะเนี่ย ตอนแรกงามงามตอนน้อยๆ มันเทศย่าดาวที่เล่าให้ฟังเด้อ ย่าดาวซื้อมา มันเทศไทยเรานั่นแหละ มันม่วงจ้ะ ซื้อมาเสร็จแล้วย่าก็กิน กินแล้วพัดกินไม่ทัน ลืมกิน ก็เลยเอามาฝังดินไว้ ฝังดินไว้ก็รุ่นกันแต่อันนั้นแหละจ้ะ รุ่นกันแต่อันนี้แหละ พวกมันนี่ รุ่นเดียวกัน ออกก็ออกไล่ๆกัน อันนี้ออกตอนแรกมันเทศออกก่อน น่ะ มันดกหลาย มันงามหลาย ย่าก็เลยตัดชำ ตัดชำกับพวกนี้แหละจ้ะ นี่ ตัดเอากิ่งเข้ามาชำนี่ ก็จะเอาไว้ คือจะไม่ได้กินหัวเนาะพี่น้อง ว่าจะได้กินหัวไหมจ้ะ แต่ย่าดาวว่าคือจะไม่ได้กินหัวดอก ก็จะได้กินยอดมันยังดี เพาะไปเรื่อยๆ เรื่อยเปื่อยไปพี่น้อง ปลูกไปไว้ข้างนอกก็คือจะตายแล้วจ้ะ ไม่ทันได้กินหัวดอก เพราะอะไรวะนี่ เพราะบ้านย่าดาวอยู่นอร์เวย์ทางเหนือจ้ะ อยู่เกาะทรอมเซอนี่แหละ แต่เหนือยังไม่ทันสุด มันก็จะหนาวเร็ว มันจะมีโอกาสหน้าร้อนก็มีแค่ 3 เดือน 3 เดือนนี่ไม่ใช่เต็ม 3 เดือนเด้อจ้ะ บางทีก็แค่ 2 เดือน พวกย่าดาวได้เก็บเห็ดแค่เดือนครึ่งจ้ะ หน้าร้อนน่ะ มันแห้งแล้วมันรดน้ำ นี่คือเบี้ยพริกจ้ะ เบี้ยพริกหรือเบี้ยมะเขือ พริกแหละเนาะ ย่าดาวเคยกินพริกไอ้หวานน่ะ แล้วก็เม็ดมันนั่นย่าก็เลยมาหว่านไว้นี่ พริกหวาน รดน้ำมันก็เลยขึ้น มาดูทางนี้อีกเนาะจ้ะเนาะ นี่เลาะริมหน้าต่าง อันนี้ผักชี ผักชีคือของนอตจ้ะ ของนอร์เวย์ ย่าไม่มีเม็ดผักชีไทย เอามาแล้วมันจักอยู่ไหนหมดหาย หาไม่เห็น มาหว่านไว้นี่ครั้งแรก ย่าดาวจะบอกว่านี่คือครั้งแรกคือกันที่ย่าดาวหว่านผักชี เพาะผักชีหว่านผักชีแล้วใหญ่ได้ขนาดนี้ ปกตินี่น้อยก็ตายจ้อย พอขึ้นมาพอรู้ว่าที่เป็นใบผักชีเรื่องก็ตาย เพราะรดน้ำไม่เป็น อันนี้ก็อันเทศที่ย่าตัดมาชำไว้คือกัน เด็ดอันจากอันนี้จ้ะ ที่ก่อนมันหนา มันหนาเปอะนี่ ย่าก็เลยขยายออก แบ่งออกมาจ้ำตรงนั้นตรงนี้ เพื่อจะได้กินยอดมัน อันนี้ก็หอม นั่นแหละมาเสียบเอาไว้ หลุมเก่ามันตาย หอมหน่อยเนาะ มันตาย เพราะไม่ได้เปลี่ยนดินจักทีเนาะจ้ะเนาะ เราต่อจ้ะ อันนี้ดู อันนี้พี่น้อง ยิ่งคัก อันนี้คือหอมหัวใหญ่ หอมหัวน้อยของที่นี่ หอมแดงที่นี่แหละ ย่าก็มาเสียบเอาไว้ อันนี้เสียบก่อน แล้วอันนี้มาเสียบทีหลังรุ่นก็อันนู้นจ้ะ หอมนี่งามที่สุดคือหอมขนาดไม่เคยได้เปลี่ยนดิน กะที่แปลกนี่คือนี่ก็คือนี่ ใครรู้ไหมคือเบี้ยอะไรอีกจ้ะ อันนี้คือไอ้ เบี้ยเม็ดไอ้ มะเขือเหลืองน่ะ ชื่ออะไรบ้านนี้ก็เรียกมะเขือเหลืองแต่ไม่เหนียวน่ะ ที่เขาใส่กินกับส้มตำกันกินใส่ไอ้นั่นไอ้นี่กิน ที่นี่ก็ตอนแรกก็ว่าแต่มันจะไม่ขึ้น ไอ้เม็ดพริกที่ว่าย่าดาวใส่กันแต่อันนี้แหละ นี่จ้ะมาใส่กับอันนี้ มันหลายหลายอย่าง ย่าดาวก็เลยมาแบ่งใส่อันนี้พี่น้อง ปัดพอรดน้ำพอได้ขึ้นมันมาตั้งทางหน้าต่างถูกแดดมันงามเอางามขึ้นพร้อมกันหมดเลยหนาตึบ ที่ทำยังไงบ้านย่าดาวไม่มีที่ปลูกซะด้วย ใครอยากได้ก็ มาเอาเด้อจ้ะ ใครอยู่ใกล้ๆแถวนี้มาแบ่งเอาอย่ามันใหญ่กว่าก่อนทำรอดตายนะ เพราะย่าดาวไม่เคยปลูกของใหญ่ได้จ้ะ แต่หอมนี่ได้กินเรื่อยแต่ปลูกมากไม่ได้มันแมงมันมาก เห็นไหมบ้านย่าดาวน่ะถ้ามาพักควรก็เป็นแมงจ้ะน่ะ เพราะไม่เหมือนบ้านอื่นๆเขามันมีเชื้อแล้วเนาะ น่าจะไม่ลูกก็ไม่ชนะมาปัดมาถู มันเป็นแมง นี่ก็ดูบรรยากาศบ้านย่าดาวตอนนี้จ้ะ ตอนนี้หิมะไม่ตก หิมะนี่กำลังมืดตึบมาทางนู้นจ้ะ มืดตึบมาทางนู้น มืดตึบมาเลย นี่แหละจ้ะเอ้ย ชีวิต เมียฝรั่งในต่างแดน ไปไหนมาไหนไม่ได้โควิดก็ระบาดเนาะก็อยู่กันอย่างนี้เด้ อยู่มามีผักเด้งอะไรเด้งคุณปู่ก็พาออกไปข้างนอกแค่บางครั้งบางคราวออกไปก็ไม่ได้ ก็ได้ปลูกผักปลูกมีอย่างนี้ในบ้านแคบๆดอกเพราะเองอยู่ในเขตชุมชนมีบ้านสุขหัวนอนก็เอาละเนาะ ก็ได้ปลูกผักปลูกมีกินไปอย่างนี้แหละพี่น้อง เนี่ยจ้ะก็พอได้แค่เหงา แต่จะปลูกจะกินหลายๆน่ะไม่ได้ดอกจ้ะ จะบอกพี่น้องอีกทีนึงเห็นมาเห็นเลยเห็นเป็นพอดี ช่วงนี้ย่าก็คือจะไม่ค่อยได้ตัดต่อคลิปลงคลิปบ่อยดอกจ้ะเพราะอะไรวะนี่ ย่าไม่เห็นหนราคาแว่นก็ไม่ดีมันถึงกำหนดที่จะต้องตัดแว่นใหม่แล้ว แต่มาติดโควิดก็เลยไม่ได้หมอก็ไม่สั่งจองเวลามาให้แล้วย่าก็ไม่ได้โทรติดต่อหมอ แต่มาบังเอิญมาเมื่อคืนนี่ ทำขาแว่นหักอีก นี่แหละข้อคิดอย่างนึงคือว่าย่าดาวไม่ซื้อขาแว่นแพงกับเขาใครเห็นตกหายตั้งไหนใครเห็นเขาก็ไม่เก็บเอาดอกเขาคิดว่าของไม่มีราคาแต่ที่จริงแก้วกระจกมันน่ะย่าดาวสั่งตัด ก็หลายตังค์อยู่แต่เพราะว่าเราเป็นเบาหวานเนาะเราตาเราที่ใส่ของไอ้ที่ว่าซื้อตามนั่นมันก็ หมอก็บอกว่ามันที่พาให้เราตาไปเร็ว ย่านี่ซิได้ลอกตาอยู่จ้ะแต่ว่าก็คอยดูว่าเบาหวานมันจะเป็นไง ก็เลย ตัดตาแว่น แล้วขาแว่นน่ะย่าก็ซื้ออันของถูกเอาเพราะว่ามันหักบ่อย อันนั้นจ้ะที่นี่ก็เลยจะมาบอกฟังว่าบางทีก็อาจจะไม่ได้คอมเมนต์บ่อยๆด้วยจ้ะ เพราะตามองไม่เห็นขนาดใส่แว่นก็ยังจิ้มผิดพอส่งไปแล้วก็ผิด ที่นี่คลิปก็จะไม่ได้ค่อยได้ลงคอมเมนต์ก็จะไม่ค่อยได้ตอบก็จะ รอที่ว่า ไปทำแว่นใหม่ ขาแว่นใหม่ก็ นี่ก็มาติดเสาร์อาทิตย์อีกจ้ะ คนร้านก็นี่วันอาทิตย์เขาไม่เปิดร้าน ที่ก็อัดคลิปอยู่นี่ก็เป็นวันอาทิตย์จ้ะ ย่าทำขาหักคืนวันเสาร์ นี่ใส่มันก็ทรมานนะ แว่นขาเดียวนะ <laughs> นี่เลย พอจะก้มทำงานมันก็หลุด ก็ต้องจับไว้ เอาไว้ก็ไม่มีมือทำ ก็อยู่อย่างนี้เด้ ดูอะไรสังเกตน่ะ คนเป็นเบาหวานกับเข้าตาก็จับไว้งี้ พอก้มก็หลุดนี่น่ะ อันนี้ก็ยังดี มันใส่ใหม่ๆยังติดอยู่ แต่สมาปะกวนก็หลุดเปะลง <laughs> แล้วคนไม่มีดังเข้าไปอีกแก นั่นแหละจ้ะ ก็เลยมาบอกเล่าพี่น้องว่า บางทีอาจจะไม่ได้คอมเมนต์ เพราะว่าเขียนผิดไป เดี๋ยวมันก็จิผวนเนาะจ้ะ ตัดต่อคลิปก็จะไม่เห็นหนตัด อันคลิปนี้ก็จิพยายามจิไม่ตัด จิบอกเล่าพี่น้องก่อน ว่าเป็นสาเหตุอะไรย่าดาวถึงไม่ค่อยคอมเมนต์ แล้วก็ไม่ค่อยเขียนอะไร ข้อความเขียนอะไรในคลิปอะไร ตัดต่อก็ไม่ดี เพราะว่ามันไม่เห็นหนเนาะจ้ะ แล้วปกติใส่แว่นก็ยังไม่เห็นหนอยู่แล้ว มาดูเฉลยคำ เฉลยผักต่อกันจ้ะ มา มาจ้ะพี่น้อง ที่นี่ย่าดาวจะเฉลยผักแหละ นี่ มีใครคำตอบคอมเมนต์มาได้ครบยังจ้ะ ย่าดาวจะเฉลยแล้วเด้อ นี่จ้ะ หน่อก็จะให้ดูตรงนี้ก่อนเนาะ นี่จะคือหัวเขา มันคือหัว อันนี้คือต้นขิงจ้ะพี่น้อง ต้นขิงพวกร้านเรา ย่าดาวกับคุณปู่กินขิงตอนเช้าทุกวัน เอาใส่กาดหน้าแว่นใส่ไอ้น้ำร้อนค้างคืนไว้กับขมิ้นกับไอ้พุทราจีนแห้ง แล้วก็อะไรอีก คุณปู่ใส่มะนาวมะขาม น้ำมะนาว น้ำมะขาม ตอนเช้ามาก็ดื่ม แล้วก็ใส่น้ำผึ้งหน่อยนึง ดื่มกันทุกเช้าจ้ะ ของปู่ย่า นี่แหละจ้ะพี่น้อง ก็มาเฉลยให้ฟังแล้วเนาะจ้ะเนาะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกคน ทั้งเข้ามาเก่ามาใหม่ ทั้งเมืองไทย เมืองลาว เวียดนาม หรือนอร์เวย์ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้าน ทุกที่ที่ส่งกำลังใจมาให้ย่าดาวตลอดล่ะจ้ะ แล้วใครที่เข้ามาแล้วย่าดาวไม่ได้ไปเยี่ยม ใจเย็นๆจ้ะ ค่อยๆเข้าไปเยี่ยม เพราะเขาก็กฎเขาบอกว่าถ้าไรไปเยี่ยมใครแล้วไปเร็ว เขามาทักเรา เยี่ยมเราเร็ว เรากลับไปหาเร็ว มันก็จะกลายเป็นฟาวเป็นอะไรกันนี่นะจ๊ะ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าบ่อย นานๆครั้งเข้าไปหา แต่ก็จิพยายามเข้าไปหาทุกคนละจ้ะ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมอีกครั้งเด้อจ้า สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาว ย่าดาวมีอะไรจะได้มาอัปเดตให้ดูอีกเนาะจ้ะ จ้า สวัสดีจ้า